สวัสดีครับท่านผู้ชม
ครับ
สวัสดีครับอันนี้ก็เป็นคลิปที่ร้องกันนะเดี๋ยวคลิปนู้นคือเม็ดแบตเลยก่อน
ครับ อืม
ก็ บอกหลังยิงคือแบตเตอรี่มัดเลยก่อนครับ
อ่า
ถึงก็เลย กินต่อชิมต่อเรา
อืม
ชิมต่อชิมต่อ ชิมต่อชิมต่อ จะใช้มือกับนะ ครับคือว่าใหญ่เลย <laughs> อะไรก็หน่อยครูเม็ด ใช้มือสักกับล็อก มีเป็นรายการคอมเมนต์ว่า คือไม่น่าจะไม่ใช่เวรายการเนาะ
อืม
ไปคอมเมนต์ว่าใช้มือสกปรกแล้วก็ให้ไปเลย คือนึกไม่ออกกันหน่อยใจเลยให้ใจตีนนะครับ
อืม อืม
<laughs>
เออ
เลยนึกไม่ออกว่าคือไอ้ใจเลยไอ้กูไม่ใจตีนใช่ไหม ในการกิน ต้องใจมือกับใจเลย
อืม
อันนี้ เดี๋ยวอันนี้กินซ้ำกับกินซ้ำมาจาก
哎呦哎呦哎呦
เด็กเดียวมันนั่นได้ก่อนแบตเตอรี่มัดครับ
哎呦
อันนี้ก็เป็นก็เรียกกุ้งแช่น้ำปลาครับนะ กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ด
哎呦哎呦
ก็กินแบบอาหารญี่ปุ่นนะนี่ เชิญกินปลอมๆกันครับ
哎呦哎呦 รู้สึกว่าได้เจียวนี่จะ นุ่มมาก
ทำเลยปัก
กินกับมือสกปรกก็มิด
<laughs> ให้จ่ายกินเลยครับจ่ายกินใช่ไหมครับ จ่ายกินใช่ไหมครับ
อืม
แบบนี้แล้วก็ นั่นนะเป็นคลิปตั้งแต่ทำให้ตัวชุดนะครับมีคน
อืม
ตามมาคอมเมนต์ว่าใช้มือสกปรก ก็เลยบอกว่า ใจทำยังไงก็ไม่ไหวอย่าไปด่าไว้ในการไม่ดีแบบ
ครับอย่าไปได้แบบไม่ดีไม่ดี
กินปักกินปัก กินปักเลยดี
อืม
กินปักเลยดีครับ
อีกินปักก็มิดนี่กินปักวันนั้นเลยนะ
แบบกินปักครับผม กินปักกินแบบอาหารญี่ปุ่นมันเนี่ย
จะเปิดใบเคี้ยวใช่ไหม
จะเปิดแบบเกี้ยวครับผมกินแบบอาหารญี่ปุ่นเลย
เลยแต่ดู
สุดยอด พอดีเลย
อืม
ไม่เผ็ดไม่เปรี้ยวไม่เค็ม
ครับ
พอดีลงตัว
อี รู้กว่า
เดี๋ยวก็จะล้างมือแป๊บเดียว ล้างมือ
โอเคคัด
การตามนู้นกับเราทำคลิปรายการตีโมโกกตา มาตั้งแต่ด้วยตั้งแต่ EP เด็กแล้วก่อนได้เป็นตีโมโกกตาชื่อรายการของเราหลายๆคนหลายๆท่านยังไม่รู้ จะจากคลิปถ้าไม่ก่อนใจทูชุดทูคัด
ครับ
ตั้งแต่ EP เด็ก EP เด็กคือ EP ที่รวมมือตอนนั้นก็ หลายๆท่าน
ครับ
โกมิดไม่ได้เข้าไปดูนานเลย เป็นคลิปมันคลิปของ ชื่อว่าเมนูเลือด
อืม
เมนูเลือดแต่เป็นคลิปตอนนั้นไม่ใช่ เดี๋ยว เข้าในหน้า
ไปดีปิ
YouTube เพราะว่าช่องของโกมิดก็อยู่ใน YouTube ครับ
ครับ
ช่องของตุยุตุกัต ตุยุตุกัตตอนนั้นตั้งขึ้นมาประมาณ2 ปีที่แล้ว
ครับ
เป็น พิมพ์เลยตุยุตุกัต อันนี้ก็ ทีนี้ก็มี Wi-Fi ครับนะ ที่น้องยับลอง ตูชุด ห้าขึ้นแล้ว ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว ไม่พอพิมพ์ว่าตู้ชูก็ขึ้นแล้ว ตู้ชุด ถึงจะจิ้มได้เลย
อืม
นี่น่าจะเป็น EP เด็กนะที่ไม่มีตัวเล็กที่ไม่มีตัวเล็กน่าจะเป็น EP เด็ก ใช่เลยครับผมเป็น EP เด็กอ๋อเนี่ยตู้ชุดตุกัดขึ้นแล้ว
นี่กินเลือดนะครับ
กินเลือดตู้ชุดตุกัดเมนู กินเลือด
ครับ
ตู้ชุดตุกัดนี่มี12เมนู
อืม
12เมนูกันเนี่ยตั้งเด็กเดี๋ยวให้จำเรียมเลยนะ ให้เลย เป็น คงยังไม่ติดลิขสิทธิ์นะเอ้ยนะ
ครับ
เนี่ยเพื่อแต่เดี๋ยวมาแต่เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์กล้องโปรดิวเซอร์เราไม่ได้ ลำบากลำบาก เป็นปัญหากับเรื่องโปรดิวเซอร์เรา เป็นปัญหาเรื่อง ไม่ใช่โปรดิวเซอร์ก็อยากเป็นปัญหากับ ลิขสิทธิ์แต่เดี๋ยวไม่ได้
ครับ
ยกฟ้อง ตูยุตุกัด EP 1ชื่อเมนูกินเลือด กับ ปล่อยไปเมื่อ เผยแพร่เมื่อ29พฤศจิกายน2013ครับผม ครับ
อืม
ตั้งขึ้นมาเพื่อรวมมรดกวัฒนธรรมท้องถิ่นปักใต้1ไล1เจ นี่อันนั้นเปลือ พีเอลไอ้ดำ ฮะ ไอ้ D A W M เอ๊ะไอ้ดำไหมดัมมาเตอร์
ดำ มอเตอร์
fucking for this life อ๋ออันนี้ กลางหลังก็มิดแมนเลยกันนะ
อย่าย้านครับ
อย่างนั้นครับคือสำหรับคนที่ไม่กด สำหรับโบที่ว่ากดดิสไลค์
ครับ
แต่คนกดไลค์คือขอบคุณครับผมขอบคุณ กำลังตัวเก้าเหลืองครับผม
ไปไปไปเข้าเลยเข้าเลย
ยอดวิวตอนนี้650,051ครั้งครับผมนี่ยอดวิวนะครับนะยอดกดตกใจ1,000 กว่า นี่ยอดกดไลค์ยอดกดไลค์แบบนี้นะครับ
ครับ
กดไลค์แบบนี้
ก็เล่นนะบันนั้นนะ
หนึ่งหนึ่งหนึ่งคือ1,000 กว่าเกือบ2,000เลยถึงยอด dislike นี่ก็อยาก dislike หรือ unlike 292ตัน
ครับ
ก็ต้องก็ขอบคุณมาณที่นี้ด้วยครับผม
ครับ
ครับ ไม่ว่ากันครับคุณไม่ต้องเกี่ยวกับกดไปเลย นี่อันนี้โกมิ เข้ามาพิมพ์ขอบคุณนะ เมนูแรกครับที่ลงใน YouTube ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ ที่มันตุชุตุกัดต้องการเสนอวิถีชีวิตของอาหารพื้นบ้านที่มีมายาวนานของทุกๆภาคที่มีโอกาสได้ทำครับ ดูคลิปแรกจบแล้วติดตามคลิปต่อไปได้เลยครับ ขอบคุณ ทุกๆท่านมากครับที่ติดตามชม ดูคลิปเลย ดู <laughs> ไม่ใช่ดูคลิป
อืม
ดูคลิปแล้วจบท่านจะทำอาหารเป็นกันทุกท่าน ถ้าไม่เชื่อลองทำกันเลยครับผม
อืม
ก็มีเลยนี่ก็คือแฟนรายการสายอีสาน สายอีสานคือ อัน <coughs> นี้ก็เป็นแฟนรายการที่ ติดตามกันมายาวนานเลยกัน ชื่ออะไรครับ ตะกลอกยานที่โรมิดเล่นมากัน ภาษาอังกฤษ โบซา
บูซ่า
โบซาโซดาซา
ครับ
มันมา
ครับก็ถ้าปิดปาดบัตรเปลือก็ต้องก็ตัวด้วยครับ
ครับ ต้องก็ไปด้วย
อ่า
ก็ชื่อว่าคุณโบซาโซดาซา
อ่า
บ้านผมอีสาน อร่อยดีชอบเลือดครับผมอันนี้ก็โกมิดก็ตอบไปกันนะ
อืม ครับ
นี่ มี ในกุ้ง กึก แกลม
ครับ
จุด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  กุ้งอร่อยนะครับ จึงตอบโดย เอ๊ะต่อเต่าดอเด็ก ดอเด็กพ่อเป็ด เป็ดบุรีก็เรียกเลือดต้าอร่อยครับ ไปดูเล่นาสยองไปหน่อยแต่อร่อยในแน่นอน สุดยอดนี่เป็นภาษาอังกฤษคุณเลยครับนี่อ่านไม่ก็โกมิดไม่ก็จับภาษาอังกฤษ โอ้ยกามมาเลยกันครับ Watch the low มันมาคืออะไร
ก็ตื่นเต้นอ่ะ
ตื่นเต้นอ๋อครับ นูเดียคิชอันนี้นูเดียคิช
คิส
ปีคนตีไหนนี่ครับตอบเลยครับเป็นคนจังหวัดสงขลา อำเภอรัตภูมิจังหวัดสงขลาครับผม
ครับ
ตอบเลยครับนี่ตอบ
อืม
ครับผม ต้องขอบคุณมากนี่อนุตพงศ์มาจากนี้แหละอนุตพงศ์ไตรติบยานนท์รอยวื้อช่องตีครับผม
ครับ
ทำดีมากครับไม่ไปรายการจองดังดังเลยครับ จอบวะ สุดยอดเลยนี่คืออันนี้ก็มาจุ่มครับสุดยอดครับก็ขอบคุณคุณ
เดี๋ยวเลย
อะไร E D H H
เอส
H H
เอชเอสฮอต
H H ขอบคุณมากครับชื่ออ่านยากอีกแล้ว Oppo Joy มา Oppo Joy เมนูหากินได้ตอนหันเลี้ยงอาหารต่างๆอันนี้รู้จริงรู้จริง
อืม
นี่ใจเลยครับ ผมว่าระยะกลองเขบไปดูแป๊บเดียวปวดหัวแล้วนี่ ไกลมด อ๋อไกลไม่ถึงระยะเล่นเก็บ ไว้อ๋อนี่เข้าใจครับผมเข้าใจอันนี้เป็นคลิปก็เรียกว่าไทยสไตล์แบบวัยรุ่นนี่ ก็ฝากขอบคุณมากๆนะครับที่คอมเมนต์มาจริงๆก็
ครับ
เราตั้งใจเสนอแบบวัยรุ่นผสมกับคนรุ่นใหม่แต่บางคนยุคใหม่กับคน
ครับ
ยุคเก่า
ครับ
เพื่อให้เล่แหละมันกลมกลืนกันก็เรียกไทยแบบวัยรุ่นผสมคนรุ่นใหม่
อืม ครับ
ก็เรื่องตรงนั้นเข้าใจครับขอบคุณมากๆก็ โกมินก็ขอบคุณไปเลยนะ อันนี้โกมินตีโมโกกะตะต่อไปเลยครับติดตามเทปต่อไปได้ในเทปรายการตีโมโกกะตะครับเทปนี้ท้ายแบบวัยรุ่นครับ ขอขอบคุณมากๆครับผม ขอบคุณมากๆไม่เบื่อนี่ก็เป็นคอมเมนต์ที่ดี
อืม ครับ
ครับ เมจิกด็อกโชว์ น้ำไหลเลย
ทำไมเลย
ไอ้ห่าก็ขอบคุณมากๆครับผมเมจิกด็อกโชว์ นี่อะไรอันไหนล่ะอ่านยากจริงๆ เอ้ย
พิมลพันธ์พิมลพันธ์
เอาพี่มนต์ปั้นครับผม ชอบ ร้อยเร่ง ครับขอบคุณมากๆอันนี้เราภาษาอังกฤษเราอ่านยากจริงๆโกมิดก็ไม่ก็จับภาษาอังกฤษ
กันตามมานี่
กันตามานี อิชเบชลพบุรีครับมาอยู่ลพบุรีนะครับเทปนี้คือเทปแรกที่ผมเปิดมาดู เทปนี้แล้วคิดถึงกุ๊กเป้งสิมากรรมมากๆสุดคิดถึงเหมือนกันครับผม
ครับ
ครับขอบคุณมากๆเปรียวกับ แต้วบานปุ่มสดๆเลยครับรอยเลือดเป็นหุ่นเร็วก้อยกิน หอมอร่อยปอลอ กุยุอุดรไม่ปรือกันนี่ก็คนนี้คนตาอะไรก็อยากปากอีสานก็กินกันแบบสดๆก็
ครับครับ อืม
อันนี้เป็นประเพณีเป็น ปืนติ้นของแต่ละภาค
ก็เรียกว่าก็เรียกว่าลาบเลือดนะอันนั้น
อันนี้ ลาบเลือดด้วยรูไว้ป่ะนะ
ครับประมาณ
ก็อร่อยดีก็ไม่เคยลองแล้ว
อืม
ครับแต่ว่าก็ชอบก็กินได้
ครับ
ก็เหมือนก็ชอบนะครับนะไม่ใช่ไม่ชอบชอบขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณคุณเบียวครับ fuck you เล่เร็วไม่อันกิน <laughs> ฮ่าขอบคุณมากๆครับขอบคุณคุณ fuck you ครับผม
ครับ
ลักษณะรี ทุ่มวัดไม่กล้ากินกะแต่ดูแล้วคิดถึงตานวด คิดถึงเคยตานวด คิดถึงโกเม็ดนะวัดนะ
สายนวด
น่าจะคิดถึงโกเม็ดขอบคุณมากๆครับลูกสาวขอบคุณมากๆครับ
ครับ
วาริน
เนี่ยเดี๋ยวได้มั้ง
นินวัน นู คนตายค่ะขอบคุณมากๆครับผม
อืมอืม
ป้าวารินห้ามอันนั้นชอบมากเลยค่ะขอบคุณมากๆครับผม ชอบอาหารที่มันทำมาทุกเมนูเลยครับกดไลค์เลยครับ
คุณซุปเปอร์ชัย จิตพิทักษ์นะครับ
คุณสุภาชัยจิตไปตักก็ขอบคุณมากๆครับผมนั่นเวลาแต่เลยนะ
12 นาที
อย่างต่อไปเลยนะ
ได้เลย
ครับ ความรู้สึก อ๋อความลึกนะนี่คือเป็นความคุณอะไร
พัทราวัฒน์
ปัทรวัฒน์ครับผม
วงวง
วงก็ความรู้สึก ครั้งที่ฟัง ไม่รู้เรื่องเลยนี่ ก็ขอบคุณมากๆครับผมจริงๆเราพยายามทำไอ้ตัวเขาเรียกว่า ซับนะ
ซับไตเติล
ซับไตเติลให้ก็ เทียบนี้มีกับซับไตเติลก็พยายามอ่านซับไตเติลเลยกันก็กดตีอันนี้บวกซึ่งมันจะมีซีซีขึ้น บวกใช่ไหมครับ
อืม กดที่สามจุดก็ได้
ครับหยุดใช่ไหม
บางอันอยู่ที่สามจุด
บางคนไม่รู้กดขึ้นนี่ จะขึ้นซีซีถึงก็กดตีตรงนี้ปุ๊บจะขึ้นนึง ถึงตามล็อกเด้อแล้วมันนี่นะ
ครับ กด
มั่วเลย
โอเค
โอเคครับผม
ปะนะ
นี่ก็คือนี่คือขึ้นนี่ครับ
ปะนำปะนำปะ
บางทีก็อ่านไม่ตั้งก็ไม่ว่ากัน ไม่เป็นขอบคุณมากๆเลยกัน
อยู่ไร
นี่
อยู่ไรชแนล
ยูไลชาแนล ก็นี่ก็อันนี้เป็นยูไลชาแนล ส้มซ่าบ้านข่อยลาบเลือดแซ่บอีหลี
อ๋อ
แซ่บอาหลีขอบคุณมากๆครับ อันนี้ thank you thank you ดูเริ่มเด็กผมคิดว่ากินสดๆพอตามออกมามันน่ากินเนาะ ขอบคุณมากๆครับอันนี้กูมิดก็ไปแล้ว
ครับ
สายสุราตุ้งยางกลัง บ้านคอยอ่ำเป็ด ก็คั่นเลือดแบบนี้แหละ เหมือนลาบเป็ดทั่วไปแต่ใส่เลือดเป็ดสดๆไม่ได้ทำสุกเหมือนในคลิปนี้แซ่บอีหลีขอบอก ไม่มีกลิ่นคาวเด้อ ก็ อันนี้ไม่ปือครับผมอันนี้เข้าใจแล้ว
อืมครับก็จะ
เข้าใจแล้วครับผมก็มี เฟก อะไรอันนั้นปือ
ฟรักออนไลน์เกม
ฟรักออนไลน์เกมครับผม
MC
ก็ MZ ก็น่าว่าขอบคุณแต่ว่าหน้าพิมพ์ไม่ทันนะครับ
อ่า
ขอบคุณมากๆครับผม
ครับ
นายดำดี
ให้ดำดี ดำดูดี
ดำดูดีครับผม
เดเดเด
ชื่อดี
นะครับ
เมนูนี้ผมกินแล้วครับปูเคยทำให้กินนี่เป็นปันเตเลยก็เคยกิน
อ๋อนี่ก็ นี่วันหน้านะ
น่าจะจ่ายรูเลือดครับแต่จำ ได้ว่าอร่อยมาก แต่ของปูผมจะถอดตะไคร้ก่อนแล้วโรยแล้วค่อยโรยลงไปแล้วกินไปหอมเครื่องเทศต่างๆมากๆแล้ว หอมตะไคร้ ทอดก็หอมมากๆดูเร็ว น้ำลายไหลแล้วก็น่าลองกินเอง ดูรักตีทั้งหมดอ๋อโรยอันนี้ก็ ชุดนี้ก็โกมิก
อ่า
ก็เคยกินกับนะ
ครับ
ชุดนี้ก็เคยกิน อีกชุดนึงก็เป็นเพื่อนที่อยู่เชียงรายก็ไปกินนะ
อืม
ก็โกมิกก็มีเพื่อนบักเนื้ออยู่ไร่ตาลตอนนั้น ก็ช่วงวัยรุ่นก็กินอร่อยมากปันนี้เลย โอเค
ใช้ปลั๊กไฟกัน ใช้ปลั๊กไฟกันเนี่ย
จ่ายใส่ปักไปหรือว่า ปักไปด้วยอะไรก็อย่าง ปักไปด้วยอะไร ปักไปด้วย
จะน้อม
จะน้อมจับจะน้อมครับผม ก็นี่คุณ จิรวัตรครับผมก็บอก ก็อ่านไม่ออกไปแล้วนี่ครับผมขอขอบคุณมากๆครับผม นายโชคชัย กุลเจริญ
คุณเจริญ
ชอบรายการนี้กิดตึงแต้วบาเลยแนะนำให้ป้าดูชอบมากแกกิดตึงโปแกมาก ตอนตีปลูกน้ำตีกลางหน้ากินตามภาษาเจ้าหน้าสุดยอดมากๆครับผมขอขอบคุณมากๆครับผม
อืม สุดยอดเลยสุดยอดโอเค
ครับ อะไรโบจีรานันท์
อ่า
ครับคุณโบจีรานันท์เราควัง ออกพอเราเป็นคนตาย <laughs> ฮ่าร้อยเวอร์เลยครับขอบคุณมากๆครับผม นี่แหละเฟกออลลี่เกมอันนี้มาอีกทีครับกับเฟกใช่ไหมครับ
ครับ
ก็พยายามคอมเมนต์นะครับแต่ว่า เหมือนกับทงสัญญาณว่ามันเกิดอะไรแต่ไม่เปิดครับผม นี่กับคุณไลท์
เดี๋ยว
Light of the New
Horizon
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 Light of the New Horizon
Horizon
คนอีสานก็พอฟังภาษาใต้ หูเรื่อง อยู่เด้อ ม่วนจ้ารายการนี้คักอีหลีไอ้ยาสุดยอดบามากเลยครับผมก็โกมิดต่อไปแล้วนะก็ขอบคุณครับผมที่ติดตามชมยินดีมากๆครับ
ไอ้ยา
โกมิดตุจุตกัดพิธีกรเล่งดองแดงผ่านเลยนี่ <laughs> สุดยอดขอบคุณมากๆรายการดีอันนี้คุณอารัก วรัตววัตวรวัต
What?
โอ้ค่อนข้างคือเป็นภาษาอังกฤษนะครับ รายการนี้ดีครับขอบคุณมากๆครับ ประกาศสิทธิ์สมจิตลู่เลือดหมู เลือด ป่าอ้าย นี่ก็ขอบคุณมากๆครับผม อันนี้คุณพีโอพีโอเคน่าอร่อยนะครับผมอร่อยมากๆครับผมขอบคุณมากๆรายการนี้ถ้าไม่นึกถึง สมัยกำลังจีบนุ่มตายไอ้ยะ
ไอ้ยา
ก็ถ้าเด็กว่าน่าจะมีความหลังกับนุ่มตายครับผมไม่รู้เป็นโกมิดไหมไม่รู้ <laughs>
<laughs>
ก็
หนุ่มใต้
โกมิดก็ตอบไปว่า ขอบคุณมากๆครับผม ครับขอบคุณมากๆก็มี ลี อะไร
เดี๋ยวนะ
ลี
ลิเลียน
เลียนเนี่ย
ลิเลียน
อ่านไม่ออกเท่าไร
ซาวูดา
โอ้นี่น่าจะเป็นภาษาอังกฤษป่ะนี่
วัด
What the rich liquid นะ
มัน
What the rich liquid ก็เขาเรียกว่า มัน liquid นี่คือมันเร่งใช่ไหม คือมันแบบ มีความดันแต่มัน liquid นี่คือเร่งมีความดันแล้วถึงวัดนี่คืออะไร The red มีเลือด ชุบชีดดีประมาณนั้นครับทุดยอดมาก
ปัน
ปาน <laughs> ก็มี The Rock
ฟักแมน
The Rock Fuckman มาปากเนื้อรู้จักไหมรู้เลือดสดๆแค่นี้จิ๊บจิ๊บ
ไอ้ยะ
กาโกเม็ดบอกว่าก็เป็นมากๆกับรู้จักครับ
ครับครับครับ
รู้จักครับเพราะว่ากินบ่อยแต่นี่คือมันเป็นสูตรของคนปากใต้
อืม
โอ้มีนี่มีสุดยอดอาหารปากใต้ข้าไปตบ
อืม
รู้จักฮะทำกินประจำอ๋อนี่แสดงว่า เขาไม่รู้อยู่ในที่คนนี้ ก็มาตอบไอ้โกเม็ดเลย แต่ดีขอบคุณมากๆครับผม
อืมครับ
อาลุนอาลุลละอาลุลละ
อารุลา
ที่หนึ่ง นึกว่าอีกินเลือดสดๆเลยครับผมก็ขอบคุณมากๆครับผมรสจัดอันนี้มันใจทุกคนทำกันนะขอบคุณมากๆครับผม กี่นาทีเลยครับพ่อเลยวะ
18 นาทีพอเลย พอได้
เดี๋ยวการนี้ครับมีร้อยอย่างแรงผมจอบมากๆสะใจมากมีโก้กุนอันนี้โก้กุนก็เป็นแฟนรายการนั่นแหละถึงตอนนี้
จบ
อ๋อ
อ๋อโกโก้
โก้กุนเอกสาระ สะใจมากเห็นแล้วอยากเลยอี ก็ขอบคุณไปแล้วนะครับตอบไปแล้ว
อ๋อดีเจวะ
เอาดีเจนี่กันนี่เป็นดีเจต่อไปก็ค่อย
นายฟิก
หลังจากนี้ก็ตอบในคลิปต่อไปเลยกันนะ ถ้าท่านผู้ชม เร็วๆตกใจเร็วๆบายใจก็กดไลค์กันนำนะ
ครับ
หนึ่งไลค์หนึ่งเจแล้วก็โคมิดก็ได้ก้าวมาตอบอยู่เรื่อยๆนะ
ครับ
ดีเจนายเฟก นะครับถูกไหมดีเจนายเฟก
ครับ
ผมรู้สึก ดีมากกันกับที่ได้เห็นรายการดีๆแบบนี้ผ่านมาซื้อป้ากันออกแต่ระเบิด พ่อแม่พี่น้องก็อยู่กันอย่างสุข เอาสงบสุข เพียงแต่ไม่ป้า กันไปมองคิดแต่ว่าคงหาความสุข ใจ ระเบิดเลยอยู่ป้ากันมาไอ้อันมันก็เอา
แต่
ป้ากันมาเอาอ๋อมาป้ากันมาตั้งแต่เก้า ผม อันน่าจะเป็นขอบคุณนะขอบคุณลุงที่ทำงานมากๆกับอันปืนนะ อ๋อ
ก็ประมาณว่า ก็ว่าซื้อตายนี่ต้นมาก็จะพา ไปนะไปทางแบบทางไม่ดีทางหลบทางแบบ ก้าวก่อการร้ายอะไรแบบนั้น
ก็พยายามพิมพ์ให้เข้าใจแต่ก็มันอ่านแบบไม่เข้าใจนะครับนะก็สรุปว่า
ครับครับ
ก็ว่าปากใต้เนี่ย ซื้อจองลักๆนะ
ครับ
ตุกๆจองเลยก็ว่าออกแต่ ก้าวระเบิดก้าวยิงก้าวกากันตายใส่ไม่เสนอมุมที่ดีๆแต่ว่าในปากใต้ก็มีมั้ง
อืม ครับ
ก็คือใจความของ พี่
ขอบคุณ
ของคุณ
ดีเจเฟกดีเจนายเฟก
ดีเจเฟกครับ เขาก็คอมเมนต์มาดีมากๆก็โกเม็ดก็
ครับ
เลยป้าไปเลยที่รามยศจะเดินปากใต้ตอนนั้นคือเราไปเบตงไปยะลาเลยครับ
ครับ
เมื่อปีไหมนะจองปีไหม ท่านผู้ชมก้าวไปเลยพี่มาเบตง ที่มองกอตาตอนไปเบตงครับก็ขึ้นเลยก็เป็น EP ที่แต่ได้จำไม่ได้เลย
ครับ
การก็เป็นเทปที่ว่า เราไปที่จังหวัดยะลาแล้วก็ไปที่อำเภอเบตงครับผมก็สุขสบายมาก36
ครับ
นาทีแล้วนะ36 นาทีเทปมันก็เป็นเทปที่ยาวที่สุดของที่รายการตีหม้อเคาะกระทะที่เราทำมา
อืม ครับ
ก็ เดี๋ยวก็ตอบกัน EP ต่อไปครับนะตอบเดี๋ยวตอบตั้งแต่ตัวชุดตัวกัดจนครบ12
ครับ
EP แล้วก็ เริ่มตีหม้อเคาะกระทะ อีกตอนนี้ก็คือ29 EP เลยนะตีหม้อกอตาทำมาตอนนี้ถึง
ครับครับ
EP ที่29แล้ว
ก็ทยอยตอบเลยนะ
พยายามทยอยตอบเลยๆถึง นี่ไม่กี่วันนี้เราจะไป จังหวัดภูเก็ตกัน
ครับ
ไปวันที่เนี่ยไม่กี่วันวันที่ 19นะ
ครับ
วันที่19เดือนนี้เดือนไหนล่ะ
ได้เลยนะ
มันมี6 มิถุนายน7 กรกฎาคม6 มิถุนายนอ๋อเดือนอันนี้เดือน6ครับผม
ครับครับ
6 มิถุนายนนี่วันที่19เที่ยงนะครับนะ
ครับ
เที่ยงเราก็จะถึงไป น่าจะถึงไปกำนะ
ครับผมเตียงเราเดินทาง
เดินทางออกจาก หาดใหญ่ ออกจากเดินทางจากออกจากหนองหญ้าปล้องซิตี้ถึงไปถึงภูเก็ตน่าว่าจะเวลาประมาณน่าจะถึงประมาณต้องตามตุ่มแต่ว่า
ครับ
เป็นรายการตีหม้อเคาะกระทะ ถ้าเกิดว่าอยู่บ้าน คือก็เรียกแต่ว่าโกเม็ดป้านตั้งแต่ว่าเวตักใต้ได้ไรนะเวตักใต้หรือว่าติดตามกันได้หรือว่า
ครับ
เป็นรายการที่อยู่ในจังหวัดภูเก็ต
ครับ
ก็ มาพบกันได้ก็พบตักใต้กันได้ครับนะก็โกเม็ดเลยก็ที่มันรายการตีหม้อเคาะกระทะยินดีมากๆที่ได้
อืม ครับได้
ที่อยากจะทำการพบ
ครับครับ
นะก็เร่ง
เราได้ไปเยี่ยมที่นู่นเลยอยาก
เราได้ไปเรียนกันน่าจะเป็นครั้งแรกเป็นครั้งแรกนะครั้งแรกแต่ว่าเราเดินไปทางจังหวัดภูเก็ต
ครั้งแรกครั้งแรก
ก็เป็น ราชภัฏจังหวัดภูเก็ตเป็นคนเชิญมา ก็ เราเป็นคนจังหวัดสงขลา
ครับ
แต่ว่าได้รับเกียรติ จากคนจังหวัดภูเก็ตรู้สึกปลาบปลื้มแล้วก็ซึ้งใจมากๆก็ติดต่อ ผ่านทางมาโดยคุณกุ้งนะวะ
อืม
คุณกุ้ง
ครับ
ก็เป็นเพื่อนรายการตีหม้อเคาะกระทะแล้วก็เป็นคนที่ผลักดันในทีมงานรายการตีหม้อเคาะกระทะไปที่จังหวัดภูเก็ต ก็ต้องขอขอบคุณมากๆครับผม
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณเพื่อนรายการตีหม้อเคาะกระทะทั่วประเทศทั่วโลก ทางภาค ใต้ภาคกลางภาคอีสานภาคเหนือ แล้วก็ที่อยู่ทุก ก็เรียกทั่วโลกนะ
ครับ
ทุกท่านที่เป็นคนไทยนะครับนะแล้วก็เป็นคนต่างชาติก็ดู รายการตีหม้อเคาะกระทะอยู่ก็เยอะเหมือนกัน
อืม
ก็ต้องขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วยครับผม
ครับ
สวัสดีครับ พบกัน EP ได้ครับผม
โอเคคัด
ครับ พี่ละเอียด คัดได้ไหม ไม่ดี
ไม่ดิ
เดี๋ยวปั๊บเนี่ยอันนี้คุณมาดีกว่า ก็ไม่จบเราได้ไหม
ก็ไม่ใช่เวลา
ไม่จบเราก็ผู้ใหญ่ตะกร้องบอกว่าไม่จบตั้งมาป้ามาเลย ผมไม่เด็กก็ไม่ก่อน นี่ก็นอนได้ นอนได้เยอะ อันนี้ก็ ถ้านอนรวมๆกันประมาณ4-5 คนนอนได้ไป
ครับ
กับนี่กันฟ้า ใช่กระเบื้องของโบราณเลยคือเป็นบ้านไม้หลังเก่า
มันเป็นกระเบื้องเดิมใช่ไหม
เป็นกระเบื้องเดิมนี่เป็นไม้ของพี่ไม้ก็ไม่ก่อนพี่
เจ้านี่ผมหมายนี่แต่ผมไม่ได้
ไม้เกณฑ์มานี่พี่นี่ครับนี่ก็นอนได้ คือเย็นครับผมเดี๋ยวก็ไม่ค่อยทำ5 โมงมาดักช่องหลังให้กลางนอนแบบสบายสบายคือยุงจะไม่มี ถึง
อืม
แต่ว่าผมมานอนบ้านก็ไม่ต้องกลัวยุงหรอก
ครับ
อันนี้เป็นย่านข้างหน้า เป็นย่านข้างหน้าต่อไปอาจจะทำเป็นอีกองก็ได้ต่อไป
ครับ
คิดว่าน่าจะการอีกอง อันนี้กองเลย ที่คือไม่ก็ทำอันนี้ก่อนถึงจะต่อล้านไปถึงกันว่าคือทำมัดหนังได้
อืม
ก็มาคือจะทำให้เป็นอาการมาสัก20 ตันนะสามารถแต่จะปักได้
ครับ
คือตั้งเป้าไปคือมาเป็นขนาดนี้เลย20 ตันหรือว่าเด็กนักเรียนมาต่างห้องโรงเรียนเนี่ย
อืม
มาต่างห้อง
นอนได้นอนได้
สามารถนอนได้สบายเลย
โอเค
ก็เซ็ตเมื่อไรก็ก่อยแจ้งไปกับนะ
ครับ
ครับอันนี้ก็คว้ากันกับโฮมสเตย์ ของ โคมิดครับผมก็เรียกว่าโลริมนหรือว่าน้องยาบลองซิตี้
ดูสิบน ครับ
ก็ยังไม่ได้ตั้งชื่อที่
<laughs>
<laughs> ซึ่งกลางหน้านี่ก็เป็นองค์รวมเลยครับ
กับกลางหน้าก็ห้องนี้ไม่มี
ห้องน้ำ
ทางตันครับ
มีเป็นการครับผม เพราะว่า คือมีมาเปล่ากันนะผมมีมาเปล่า
ก็กินได้ครับกินได้พี่นี่
กินได้ครับผมอันนี้ก็เป็นนัวใหม่สมัยโบราณเลยครับ
โอ้ตกเลยนะ
เจาะรูไปครับตอกนี่สมัยก่อนก็ไม่ใจตาปูเขาใจเจาะถึง โรยเข้าไป
ก็เอ็นว่าแต่ก่อนกูมีหลักยับอะไรมันเนี่ยนี่มา
แต่ก่อนหลังก็ปลา
ดีกว่า
กับเบียร์แต่ก่อนเบียร์โกเม็ดไรอะไรเนี่ย
ก็เยอะว่าหลักยับก็ต้องหมัดไม่ใช่
อย่ารู้เม็ดแล้ว จริงก็ต้องมาอะไรกับ
<laughs>
<laughs> ใช่ก็พอได้ไม่ก่อนนั่นคือ เดี๋ยวก็ก่อยหลายบ้างไหม
มันยาวเลย
เรื่องมันมาก เรื่องมันมากเกินเรื่องมากโอเคครับผมครับ
โอเค โอเคครับ
ครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีมาก
สวัสดี
นี่ก็บันไดครับผมบันได
บันไดยิงนะ
บันไดครับ
อันนี้ก็บันไดยิงนะ
บันไดอันนี้ทางลงทางลง อันนี้เป็นบันไดที่ว่าอันนี้ไม่ได้ตีครับ
ก็เรียกว่าอะไรอะชั่วคราว
เจ้าเก้าบันไดเจ้าเก้านี่ต่อไปจะใจใหม่ นี่ยกออกใจใหม่ตี ขึ้นครับผม
ครับ
ต่อไปจะทำเป็นทุนเรียนรู้
อืม
ทุนเรียนรู้เลยคือกล้องเตะกล้องหญิง
ครับ
กล้องเตะกล้องหญิงนั่นแหละคือเนี่ยจะเป็นโฮมสเตย์เลยเป็นทุนเรียนรู้แห่งเดียวของจังหวัดสงขลา ตั้งใจไว้นะแต่ว่ามีคุณภาพที่สุด
ครับ อืมโอเคคัด